หลงฮักเมียเขา
ลงมาเมียเขา
โดย
โอ้ลงมาเมียเขาเพิ่นว่าพ่อพี่น้องเอ้ย
ไม่ พี่ดังคือเครื่องเสียงนี่คือติดต่อ
อื มโธ่เนาะใส่ลองมึงดูหา
โดย
อ่ะลอง น้อง
หลงฮักงามงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัว
ลองเล่ลองน้ำกัน เอามวนมวนๆเสียงดีๆ
ปากจิตปากใจโดยหากจนเมามัว คิดอยากถอนตัว
ลองเล่ลอง
คือสิบ่ทัน
มึงก็ลองได้อยู่หันลอง
ผู้ชาวมีผัวเหลียวเบิ่งวันใดบ่สวยลาวัน หัวใจสะเทือนเสื่อนขาจนสั่นเมื่อเจมจันทร์ส่งสายตามา
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวหรือฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาการมื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็สิเดินทางไปบ้านนาขาวเนาะเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะก็มีคนแนะนำบ่าวแสนเนาะมาว่ามีอีกครอบครัวหนึ่งพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะที่เพิ่นมีลูกตาบอดทั้งสองคนเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิเข้าไปถามเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นเนาะว่าเป็นจั่งใดพ่อพี่น้องเอ๋ย ว่าเพิ่นนี่อ่าทุกข์ยากขากเขินบ่หรือว่าเป็นจั่งใดเนาะเราก็สิเข้าไปถามเบิ่งเพิ่นพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะก็มีคนแนะนำบ่แสนมา มื้อนี้เราก็สิเข้าไปสอบถามเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ ขอขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแสนเด้อเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมนำกันได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเราก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ การมื้อนี้เราก็มากับบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อพ่อพี่น้องลมหนาวพ่อพี่น้องไอ้มื้อนี้ก็ได้
<laughs> อากาศลมหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
มานำกันกับบ่แสนเนาะโดยโดยโดย
เนาะ โดยโดย การที่เราสิเข้าไปถามเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นเนาะว่าเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย คือจังอันอ่าเฮือนชานอันนี้ก็จะเป็นเฮือนชานของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เนาะถมดินถมรอนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ก็คือมื้อนี้เราก็มาตามที่อ่าคนแนะนำมาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่ะสบายดีไหมสบายดี
สบายดีสบาย
สบายดีสบายดี
โดยโดยอืม การเนาะขออนุญาตนะแม่เนาะ
โดย
ถ้าว่าเฮาสินั่งสัมภาษณ์ที่นี่นะ
โดยโดย โดย
มันลมมันนะแม่
โดย
นั่นก็อ่าขึ้นไปอยู่เทิงเฮือนได้บ่แม่
โดยได้
โดย
เนาะได้อยู่เนาะ
โดยปะ
อืมเพิ่นขึ้นเองเพิ่นไล่บ่นี่แม่หรือว่าได้นี่
ได้ได้อยู่เคยเคยอยู่
อ๋อ เคยอยู่แม่นบ่
เคยบ่
โอ้เคยอยู่
จื้อทางบ่
เทื่อกระจื้อเทื่อกระบุจื้อ
อ๋อบางเทื่อก็บ่จื้อ
เทื่อกระตำ
เทื่อก็ตำ
ตำมาแล้วบ่ได้แข้งขาบาดเบิดยังก็ได้
อ๋อโดย เดี๋ยวเราสิโอ้เพิ่นก็จื้ออยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
พวกแนวอันเอาผ้าห่มออกตากฝนตกจังซี่มันยังบ่ทันได้แห้งแล้วก็เลยเอาออกพึ่งนะฮะ
อืม โดยโดย ก็พ่อพี่น้องเดี๋ยวเราสิขึ้นสัมภาษณ์เพิ่นอยู่เทิงเฮือนพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า อากาศมันก็ค่อนข้างที่จะลมเนาะ
ห่มกับผ้าห่มขาดออกค่ะพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
อันพวกบ่เห็นหุงสองคนนี่นอนหัวกระตื่น
กำลังตื่นบ่
โดยจังว่าบ่ได้เมียนั่น
หนาว
อากาศหนาวบ่ <laughs> โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โดย
เดี๋ยวเราก็สิถามอ่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก่อนเนาะว่าอ่าเพิ่นชื่อหยังพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอ่ะขออนุญาตถามชื่อแม่ก่อนเนาะชื่อว่า
โดยโดย
แม่เจ้าชื่อหยัง
จังไดเนาะ
แม่นั่นชื่อลี่
ชื่อลี
ลี่แสงแก้ว
ลีแสงแก้วเนาะ
โดย
อายุจักปีแล้ว
อายุจักปี
ห้าสิบเอ็ดปีนี่
เอ่อห้าสิบเอ็ดปี
โดย
โอ้ แม่มีลูกชายสองคนนี่บ่หรือว่าจั่งใด
มีลูกชายสอง
ลูกชายนะก็ มีสี่คน
มีสี่คนบ่
โดย
แล้วผู้นี้ชื่อหยังอ่ะผู้นี้
อันนี้นั่นลักเล่
ลักเล่
โดย
โดย
อายุจักปีผู้นี้
สิบสี่
เออ
สิบสี่
โดย
ผู้นี้ได้จ้ะ
อันนี้เฒ่าลาน้อย
ทาราน้อยบ่
ชื่อ โดย
อ๋อ
อันนี้ก็สิบห้าปี
เอาผู้นี้เป็นอ้ายบ่นี่
โดย
โอ้แต่ว่าผู้นี้ใหญ่กว่าเนาะ
โดยผู้นี้ผัดกินบ่เลือกอันนี้ผัดเลือกแนว้กิน
โอ <laughs> ผู้นี้เรื่องได้กินแน่
โดย
โดยโดย กะเนาะเพราะฉะนั้นก็สิเข้าเรื่องเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โดย
ก็เป็นจังไดเนาะแม่เนาะอันลูกชายสองคนนี่
เป็นจั่งใดลูกชายสองคน
โดย
โอ้ยกะ เป็นนี่สิแหล้วเบิ่งก็ได้เบิ่งลูกมากะ ทรมานเหลือเกินแม่ก็ได้ความทุกข์ยากเงินค้ำก็ขาดเขิน
ทรมาน
ลางเทื่อเขาเจ็บเขาโซ่ ก็หาเงินสิไปหมอก็บ่มี
อ๋อโดยโดย
ก็ อยากขอความช่วยเหลือนี่แล้ว นำ
โดยโดย
ผู้อันทานเพิ่นที่ใจบุญทุกๆพระองค์
ห้องน้ำก็บ่มีเวลาปวดถ่ายอิ
ห้องน้ำ
โอ้มีห้องน้ำบ่
หยัง โดย
โดย
โอ้โดยโดย
เว้ากะแม่ก็บ่หวานขึ้นนี่ปากก็แห้ง
เป็นหยังก่อนแม่
เบาหวาน
เป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวานอีก
โดย
โอ้ โดยโดยอันเพิ่นเป็นหยังแม่คือว่าคืออันตาเพิ่นคือเป็นจังซี่น่ะ
เป็นมาแต่มื้อเกิด
เป็นมาแต่มื้อเกิดบ่นี่น่ะทั้งสองคนเลย
โดย โดย
โอ้ เป็นมาแต่มื้อเกิดเลยอันนี้เนาะนึกว่าเพิ่นเกิดมาแล้วเพิ่นเห็นอยู่
โดย
บ่
บ่เห็น
อ๋อคือเกิดมาก็ยังบ่เห็นหยังเลย
อันนี้ตอนเกิดมาพ่วงกำลังเฮียนย่างจู่จังจะแหละแม่สี่นิ้วมือขึ้นนิ้วหนึ่งสองนิ้วเพิ่นก็เห็นอยู่
โดย
โอ้ผมแรกน่ะบ่
แหละบัดนี้แหละใหญ่มาใหญ่มาแล้วเขาว่าบ่เห็นเยื่องโพมแต่ตาก็ยังบ่เห็นนั่นหมออ้ายนี่เห็น
พอผู้นี้แต่พี่แต่เห็นอยู่
ลูกที่นุ่งเสื้อสีหยังนี่เพิ่นก็รู้จักอันนี้
แต่ว่าพอเพิ่นใหญ่มาใหญ่มาแล้วเพิ่นบ่เห็นเลยบัดนี้
โดย
โดย
เออเจ็บบ่นี่เป็นตอนนี้
เจ็บนี่อันช่วงวังอันเดือนเดือนยังบ่นางแง่
เจ็บ
อ๋อ
อันช่วงเขาเจ็บน่ะนะ
เดือนเดือนเก้า
ช่วงบักตุ้ยเป็นรอยนะเดือนเดือนเก้าบ่คือเดือนแปด
เดือนเก้า
ก็เจ็บพร้อมกัน
โดยอ่ะขออนุญาตมาเบิ่งผู้นี้เป็นไผจ้ะแม่อ่ะสบายดีเด้อ
อันนั้นน่ะหลาน
หลานบ่ โอ้หลานโดยโดย
โดย เด้เถียงเขาก็อยู่หัน
อ๋อ
กะ
โดย เป็นมาแต่กำเนิดเนาะอันนี้เนาะ
ช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดนี่แล้วขอความมันซอยเหลือช่วงนั้นนะ
อื
เพิ่นก็ย่างบ่ได้จักเป็นอีหยังอะไรย่างบ่ได้ท้องก็เจ็บ
ม เออโดย
แล้วก็ไปห้องหมอไปห้องหมอไปนอนอยู่สามคืน
คือไปหาหมอหยังอยู่แม่นบ่
โดยไป
ไปอยู่
หมอเพิ่นว่าเป็นหยัง
หมอเพิ่นว่าเป็น
หมอเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเป็นหยัง แล้วเพิ่นนั่นท้องเศร้าบัดนี้ท้องเศร้าแล้วเพิ่นว่าไปไปเมื่อเพิ่นว่าเมื่ออยู่บ้านเพิ่น
อ้าวท้อง ท้องเศร้านี่คือหมายความว่าจั่งใด
เจ็บท้องแล้วเซาแล้ว
เจ็บท้องนั่นเศร้าแบบว่าเจ็บทั้งท้องและขาก็ย่างบ่ได้
คือแม่พาเพิ่นไปหาหมอตั้งแต่อายุจักปีเกาะ
พาไปหาอายุจักปีสิบ
นี่นะวังนี่นะวังบ่เฮิงนี่วังเดือนเจ็ดเดือนแปดนี่แล้วเพิ่นเจ็บท้องกับเพิ่นลอยขาเพิ่นย่างบ่ได้
โอ้
แล้วไปแล้วหมอเพิ่นก็ว่า
คือแบบว่าลูกกำลังถามว่าอันอันเรื่องตาเพิ่นนี่นะไปหาหมอเพิ่นว่าจั่งใดนะ
บ่ได้ไปหาหมอ
บ่ได้ไปจักเทื่อนี่แล้ว
บ่ได้ไปตรวจไปเช็กเบิ่งเลยว่าเป็นหยัง
โดยพวกแม่ทุกข์จนนี่แหละบ่มีอิหยัง
โดย
โอ
และแม่บ่ได้
้
มีทางสิไปเว้าแล้วแล้วก็ พ่อเพิ่นก็ บ่หาเงินก็บ่พอได้หั้นนะแล้วก็พ่อก็บ่ได้พร้อมบ่ได้อันนั้นแน่แล้วก็เลยบ่ได้ไป
แท้แล้วพ่อเพิ่นไปไสจ้ะ
พ่อไปไส
พ่อนั่นเสียแล้วพ่อ
เสียแล้ว
พ่อเสียแล้ว
นะได้ฮูบนะ
โอ้พ่อเสียแล้วเสียจักปีแล้วแม่
เสียแล้ว โดย
เสียสองสามปีแล้ว
สามปีแหละ
สองสามปีแล้ว
โดย
เออแล้วลูกผู้ใหญ่เพิ่นไปอยู่ไสอะ
ลูกผู้ใหญ่อยู่กรุงเทพ
ลูกผู้ใหญ่เพิ่นก็อยู่เฮือนเพิ่นผู้หนึ่งก็อยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ก็คือว่าแล้วครอบครัวเขาเนาะ
โอ
เขาก็เบิ่งได้อยู่ดอกเขาก็แนมเบิ่งอยู่ดอก
้ โดยโดย
ก็อยู่ไปจังซี่แหละ
เพิ่นอยู่นำแม่บ่หรือว่าจั่งใดอันเพิ่นอยู่ใกล้กันบ่หรือ
ฮะ
ใกล้กันบ่บ่
บ่
บ่ได้อยู่ใกล้กันบ่
โดย
เพิ่นอ่าผู้ชายบ่คือผู้หญิงอันนั้นลูกลูกอะ
ผู้หญิงแน่ผู้หนึ่งผู้ชายแน่สอง
โอ้ผู้หญิงน่ะบ่ได้อยู่นำแม่บ่ซะ
บ่เพิ่นบ่ได้
บ่
เพิ่นก็ออกเรือนเพิ่นบ่
อยู่
แม่น
โดย
โอ
ออก้เฮือนกะคือว่าแล้วเขาเขาครอบเขาครัวเขาลูกเขาเขาก็เบิ่งอยู่ดอกเบิ่งแต่หูดูแต่ตาหั้นแหล้ว
อืม
อืมแล้วเรือนอันนี้จ้ะแม่เรือนไผนี่
เรือนหลาน
เฮือนตัวนี้
บ่เรือนกำลังสิเฮ็ดใหม่นะแม่
เรือน
โดยโอ้ยเฮือนนี่แล้วนี่พวกซองนี่แล้วว่าขอความช่วยเหลือนำ
อ้ายอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
เพิ่น
อ๋ออ้ายเพิ่นเฮ็ดให้บ่
โอ้ยอ้ายเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้ดอกเพิ่นให้ผ่านก็แม่บ่ได้ตัวแม่เว้าความจริงแม่บ่ตัวบ่อ
อืม
โดย
ำเพิ่นน่ะก็ฝากให้อยู่เดือนละสองพัน
อ๋
ผม
พอได้ใช้
อ โดยโดย นี่เนาะพ่อพี่น้อง
ที่ว่าหมออ้ายผู้หนึ่งนั่นบ่มีน่ะกระดานมันก็ทุกข์คือกัน
อ๋อ เพิ่นเอาเมียแล้วบ่
เอาเมียแล้ว
โดยเอาเมียหมดทุกคนแล้ว
มีทุกคนแล้วมีครอบมีครัวไปทุกคนแล้ว
โดย โดยลูกผู้หนึ่งก็ได้ลูกผู้หนึ่งได้ลูกหนึ่งผู้อยู่กรุงเทพน่ะก็ได้ลูกหนึ่ง บ้านเพิ่นน่ะบ้านเมียเพิ่นอยู่บ้านพึกทงพึกท่านะ
อ๋อ
หนึ่งก็พอได้ใส่น้ำผู้นั้นแล้วพอได้แอนซื้อมาพริกแป้งนัว
โดยโดยก็คือแม่เฮ็ดหยังจ้ะซุมื้อซุมื้อนี้
เฮ็ดหยังซุมื้อบ่นี่
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วนี่แหละนี่สองคนนี่แหละ
ไปทางไหนบ่ได้เลยเนาะแม่
โดยไปทางใดก็บ่ได้แหละกันไปก็ต้องเอาไปนำคืออันตาลูกเห็นนั่นแหละ
โอ
ผู้นี้ก็ป้าไปนี้
้ เพิ่นอ่าเพิ่นจื้อว่าหยังอยู่ว่าเพิ่นไปไปเองได้บ่จ้ะ
จื้อจื้อแต่แถวนี้แหละ
จื้อพอจื้อตามทางน่ะจื้อ
จื้อได้แต่แถวนี้
จื้ออยู่ตามทางน่ะ
โอ้ตามทางนี่จื้อได้อยู่
โดย
โดยพอได้อยู่
ก็จะอยู่เขตนี่ก็อยู่บริเวณเฮือนนี่เพิ่นก็ได้
ได้อยู่
ได้
เนาะ
ได้อยู่
อ๋อโดยโดย
เทื่อคมไม่คมตอกบ่แฮะ
แล้ว
อันนี้แขนหักแขนหัก้กันดิแขนคอ
อ่าโอ
เอออันนี้เราว่างี้แขนหัก
เป็นหยัง หือ
แขนหัก
แขนหัก
เออ
เป็นหยังจังแขนหัก
ล้มรถทีพี
โอ้ย กะย่างน้ำก้นงัวปีนั่นน่ะ ไปแล้วก็ไปอันเข้าผัดจอดรถถีไปแคม
บ่จักทางไปไปตามก้นงัว
อ๋อ
ทาง งัวผัดกายไปตามทางแล้วไปล้มจังได๋แหละแขนก็หักนี่เด้ยังเป็นงอลงของ
อ๋อ
เอ็นลิงถิง
โดยโดย
ในคนบ่เห็นหุงเนาะไป
อืม
แบบบ่จักตีหมู่สิปะอิหยังไหวก็ได้ อันเว้าแล้วล่ะแม่นั่นพัดตั้งแต่มีลูกมีผัวมาแม่บ่ได้เคยว่าสิมีความสนุกจักเทื่อ ตลอดฮอดมื้อนี้ บ่มีความสนุก
แต่เป็นจังได๋ล่ะเพิ่นได้เข้าโรงเรียนโรงหยังอยู่บ่
บ่
บ่
บ่ได้เข้าเหรอ
ไปหาจันต้อยไปเฮียน
เรียนบ่เป็น
อ่า
ไปเฮียนน้ำจันต้อยไปแต่ปีหนึ่ง
ไป
เคยเคยไปเรียนแม่นบ่
โดยไปเฮียนอยู่สวรรค์ส่งเขาไป
เรียนบ่เป็น
ไปกะผู้นี้ก็ปีหนึ่งผู้นี้ก็ปีหนึ่งโอ้ยจะสั่งแนวนั้นที่แหละอยากอายเพิ่น
ทางว่าชอบจัก
<laughs>
ใช่เลยแพ้
เทื่อ
เป็นหวัดบ่
อย่าเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ดเด้อแม่บอกว่าบ่ให้เฮ็ดแนวนั้น
โดย
กับคนผู้นี้นั่นบ่อยากอันนั้นปานใด
เป็นจั่งใดแม่
บ่อยากเต็มร้อย
โดยคันอันนี้นั่นเกินร้อย
โอ้ผู้นี้บ่
โดยนั่นหนา
เอ
บ่เศร้าจักเทื่อ
อ
ว้ายหมอนี่ให้เพิ่นจับเมื่อน้ำได้หาอาจารย์ต้อยอยู่สวรรค์
โดย อืม
ภาษาอะไรจะสั่งเว้านำเพิ่น
จั่งใดก็สู้ๆไปเด้อแม่เด้อ
โดย
โดยโดย
เออ
อืม ก็จะได้คือว่ามีผู้ซื้อกีตาร์อิหยังมาให้เนาะ
โอ้
มันจะใช้ขา
สายขาดบ่เคยเล่นเป็นบ่
ขาดแล้วสายนะ
เพิ่นเล่นเป็นอยู่แต่สายมันขาดแล้ว
เป็น
อ๋อสายขาดแหละ
เรื่องต้อยใส่เพ่งหยังเพ่งหยังนั่นได้เบิด
ไผซื้อมาให้นี่น่ะกีตาร์
เดี๋ยวเรากุ้มมากก่อนหาเด้ตัวไทยลง
อื
อัน
ม
เจอิหยังก็
เจโบเหรอ
แม่น ขาดแล้ว
น่ะ
หมอ
เออ
แบบว่ามันปรับมันเข่งมันปรับใส่เพ่งใส่จังใดน่ะนะบ่จักน้ำมันน่ะมันน่ะมันปรับบ่ถือมันก็ว่ามันบ่ถือคิ้วถือหยังมันว่าน่ะ
โอ้ โดยโดยโดย
แล้วมันปรับ
เออ
ขาดแล้วเจ๊บูเอ้ยกีตาร์ก็ได้
<laughs>
กูสิจังได้กูสิปีศาจ
นี่ แต่ปาก
ทางเต่ามาเห็นก็ได้
กูสิเอา
โดย
เฮือนซ่านก็ดี
ไปแกล้งถิ่ม บ่ต้องเล่นกันยา
เครื่องใส่ของซอยก็มีแต่พ่อซ้ำนี่แหละพ่อเห็นนี่แหละ
ผมบอก
อืม โดยโดยแม่เป็นอ่าเบาหวานเป็นได้
ขอยืมใน
ตะ
เป็นว่า
รถหน่อย
โดนแล้วบ่
หวานบ่
โดยเป็นเบาหวาน
รถหน่อย
เป็นตะโดนแล้วบ่แม่
อุ้ยเป็นหลายปีแหละ
เป็นหลายปีแล้ว
โดย
อ่า
ตานี่ก็มัวแบบมันขึ้นแห้งมันกระตูตาน่ะ
แม่กินยาอิหยังอยู่บ่
กิน
บ่ได้กิน
ยาอันนี้แหละนี่เด้ใช่แหละขวดจุกเออนี่เด้นี่
ยาหยัง
ซื้อมากินประจำนี่เด้บ่ได้ไปกวดหมอกวดอันนั้นดอก
เออ
ซื้อมากินเทื่อมันลงมันก็ลงเทื่อมันขึ้นมันก็ขึ้น
โอ้
บางเทื่อเฮาคิดหลายแล้วมันขึ้นน่ะนะเบาหวานก็ได้เฮาคิดแต่น่ะคิดใส่นี่แนวเฮาบ่มีนะ
คิดยังไง
คิดหยัง
คิดซำบ่ปีนี่แหละ
อ่า
คิดย้านเฮือนย้านซ่านบ่แล้ว
อ่า แต่เฮ็ดชาติบ่แล้วเนาะ
โดย
อืมแม่จ้างคนเฮ็ดให้บ่หรือว่าจั่งใด
จ้างคนเฮ็ดให้บ่บ่
บ่บ่ได้จ้างหาบ้านเมืองเพิ่นนั่นแหละเฮ็ดให้
ให้พลมอนเฮ็ดให้ชายปัน
อ่า
แต่ว่ามันหั้นอิหยังก็ยังบ่ทันได้พอ จังว่าขอความช่วยเหลือจากเฒ่าแก่เพิ่น ใจบุญทุกพระองค์หั้นแหล้วเฮ็ดจั่งใดแหละ
โดยโดย
ให้เริ่มมันนะ
อืม โดยโดย
พวกบ่มีบ่มีไผหา
เจ้าเสียงสันบ่แม่
ฮะบ่ได้ให้ดอก
<laughs> โอ้ โดยโดย
ขอความช่วยเหลืออยากได้เรือนกับห้องน้ำ
ขอความช่วยเหลือกะนบมือขึ้นนำ
อยากได้เรือนกับห้องน้ำละ มัน เวลาฝนตกกับเวลาไปถ่ายมันได้ย่างเข้าป่าเดะเทื่อก็ตำไม้
โอ้ อยากได้เรือนกับห้องน้ำบ่
โดย
อืม โดยโดย
เทื่อก็โคมไม้ติ้ว นี่เหยียบ นี่แหละมันเฮ็ดไม้ติ้วนี่
อ่า แล้วอันผู้อันที่ว่าส่งเงินมาให้เนี่ยมันยังบ่พอบ่หรือว่าจั่งใด
โอ้ยเพิ่นส่งก็สองพันเท่านั้นแหละลูกบ่มีดอก
มันแต่โดนแล้วบ่เฮ็ดนี่หรือว่าจั่งใด
แต่โดนเติบแล้ว
อ่า
แต่โดนแล้วเพิ่นส่งก็เดือนละสองพันพอได้ให้แม่ซื้อกิน
อื
และแม่นั่น
ม
กีตาไปแกงกินชายมันขาดแล้วไปแกงกิน
ว่าอยากเฮ็ดเรือนใหม่อยู่ในหั้นก็มันร้อนมันอันน่ะ
เออ
ไปเบิ่งหมอเพิ่นก็ท้วงว่ามันร้อน แล้วก็อยากลงนี้แต่หั้นแล้วก็ได้ม้างก็บ่ได้ใหญ่ดอกหั้นเด้ตะขอบหนึ่งดอก
อันใดก็แม่
หั้นเด้ตัวนั้นก็ได้
อันเรือนหลังนั้นบ่
เจ้า
แม่น
โดย
เจ้าสาวกันดิ
มันมันต่อกันออกมาน้อยนึงกันนี่เด้แป้นแป้นที่
เพิ่น เป็นเป็นจั่งใดก็แม่เป็นจั่งเป็น
เป็น
เอามา
จั่งใดก็
จั่งใด
ฮะ
เป็นจั่งใดก็เรือนหลังนั้นไฟไหม้บ่หรือว่าจั่งใด
เป็นจั่งใด
โอ้ย หลานมานอนมาเฮ็ดอันนี้ให้นี่แหละก็ขึ้นไปนอนนะหั้นแหละจักแม่นไผอิหยังบัดฝนตกมื้อฝนตกหั้นเด้นี่ ตกแล้วบัดนี้ลงมาอันอันนี้น้ำมันไม่ใหญ่ทั้งนี้นะมาอันเบิ่งญาติมันเปียกมันหยัง มาแล้วผัดนอนลงนี้นอนลงที่แจ้งแล้วแล้วฝนตกนะ บัดแนมขึ้นไปบัดหลานนั่นเฮือนนั้นมานอนนำ นั่นอีแม่ใหญ่ไผไหม้นั่น นี่ใช่มึงเว้าไปว่ะบัดแน่เบิ่งมันลูกหมดแล้วใหม่หมดแล้วอิหยังก็ได้ผู้เสื้อสาดก็บ่แม่นแนวดีดอกหั่นของขาดนั่นแล้ว
อื ม อ๋อ
แม่ก็บ่ได้มีอิหยังดอกว่าคือเสื้อขาดเอาขึ้นไปเสื่องเพิ่นเพิ่นมาแล้วอยากอายเพิ่นว่ะ
อ๋อ
ผู้ขาดแน่ตัวอัน
อยากร้องเพลงอะไรแบบนี้นี่
นั่นแหละถ้วยบวงหั่นแหละ
โดยโดย
เบิดเลย
อืม
ร้องเพลง
เสียเสียก็เบิด
อืมเสือก็เบิด
แล้วก็ฟัง
โตเสือเพิ่นนุ่ง
โอเคโอเคจ้ะเนาะเดี๋ยวว่าจะสิอ่าช่วยเหลือแม่เบื้องต้นไว้ก่อนเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
โดยโดย จำนวนเงินก็หนึ่งแสนเนาะก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีได้อแม่เด้อให้ขอบคุณขอบคุณเพิ่นได้เด้อ
โดย
เอ่อ เอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินให้ลูกกินเด้อ
ขอบอกขอบใจเด้อถ้าผู้ใหญ่ใจดีก็ได้
โดยโดย
สารก็ดีให้อยู่ดีมีแห้งมีอายุมั่นขวัญยืนมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้าเด้อ
โดยสาธุ
ให้มีให้ร่ำให้รวยได้
อืม
มาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เบิ่งแม่เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งก็ได้ ขอให้มีแต่ความสุขเด้อท้าวเอ้ย
โดยสาธุ
ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็ทุกๆพระองค์
จ้า
โดยโดย เป็นจั่งใดครับฮะมีความรู้สึกจั่งใดที่แบบว่าเราบ่เห็นหยัง
อืม
เสียใจ
เสียใจบ่
บ่เห็นหุ่ง ไปก็บ่ได้ไปนำหมู่มันโคมไม้โคมตอก
เออ
เพิ่นเล่นบุญบั้งไฟแหม
ไปก็บ่ได้ไปเที่ยก็บ่ได้ไปนำหมู่หมู่ชวนไปหากะป๋อมบ่ได้ไป
แหม เพิ่นจักไปเล่นบุญแหม
โอ
ย้าน้
จั่งใด
ไปนำหมู่ไปนำหมู่เทื่อหนึ่งก็เจอแป้วเลย
อยากไป
ยังนี่แม่นี่
ไผพาไป
บัก
หมู่กับหมู่เด็กน้อย
เด็กน้อยแล้วพาไป
ลูกเอ้ยหมู่เด็กน้อย
เออ
เขามาชวนไป เออบอกเพิ่นแน่เจอัน อิหยังเจโบแล้วก็
เจโบมันให้เอาเงินไปซื้อรถถีบแต่ข้าน้อยบ่อยากได้เลยเซาอยาก
แล้วเพิ่น
อ๋อ
ได้แล้ว
เพิ่นเลยซื้อเอา
มันมัน เลยซื้อเอาโทรศัพท์
บอกเพิ่นแน่ว่าบอกเพิ่นได้ยิน
อ๋อเจ๊บัวเพิ่นเคยอ่าซื้อเครื่องมาให้เนาะนี่เนาะ
เพิ่นว่าให้ โดยเพิ่นเพิ่นว่าให้ไปซื้อเอารถถีบแต่ข้าน้อยเซาอยากได้แล้วมันสิเข้ามันสิเข้าหัว
โดย
เลยไปซื้อเอารถจะเลยไปซื้อเอา
อ้อ
เลยไปซื้อเอาโทรศัพท์บัด
โทรศัพท์ดิ้นได้อยู่ติดิ้น
ได้
ได้
เป็นบ่
อยู่
กะแม่หาแรงเทื่อก็ให้แม่กดให้แล้วเพิ่นก็
เทื่อก็เป็น
เออเราสิลิ้นเราสิลิ้นหยังดิ้นดิ้นหยังอันนี้นะคำว่า
กดเอาเองดอกบัด
เบิ่ง YouTube
ลิ้น เบิ่ง YouTube
เล่น YouTube
โทรศัพท์เด็กน้อยอยากได้แหมโทรศัพท์
โดย เล่น YouTube
โอ
เล่นโทรศัพท์เด็กน้อยแหมไปแข่งเล่นแข่งกับเล่น
้ คือเราฟังเสียงเอาซื่อนี่บ่
โดยฟังเสียงเอา
โดยฟังเสียงเอา
เออ
กีตาร์บ่ต้องเอา
กดไปมั่วๆเทื่อมันก็เข้าไปจั่งซี้
สายขาด
ก็แนวนั้นแหละจังว่านอนตื่นสวยน่ะ
<laughs> โอ้ก็แม่นหั้นแหละเนาะเราบ่เห็นเนาะ
โดย
เออ โดยๆ
โทรศัพท์เด็กน้อยก็อยากได้แหม
มันบ่เห็นหุ่งเนาะก็เลยกดไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว
ซื้อข้อยแหมโทรศัพท์เด็กน้อยอยากได้แหม
ไผเจ้าบ่เจ้าได้โทรศัพท์เด็กน้อยบ่
โอ้ยเอามาก็บ่พอมือดอกลูกเอ้ยบ่ให้ก็อย่า
เพิ่นอยากได้โทร
โทร <laughs>
ไก่มันเที่ยวขึ้น
คันว่าหากมีอันว่ามีผู้อัน มาช่วยเหลือก็ อยากให้ซื้อสายกีตาร์ให้อีกหั้นแหละเฮ็ดจั่งใด
อ๋อโดยๆ
โดย
ให้สีต่อใส่
อย่าปาก
อืมเพิ่นสิอันนั้นออก
อืม โดยๆ
เอาเว้า
ก็โอเคเนาะแม่เนาะ
โดย
จั่งใดก็สู้ๆต่อไปเนาะแม่เนาะเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย โดย โด ย
โดยโดยได้ก็ลูกก็สิได้อ่าขอตัวกลับก่อนเนาะเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
เออถ้ามีโอกาสเนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นติดต่อมาว่าซั่นก็จั่งสิได้
โดย
เข้ามาหาแม่เทื่อหนึ่งอีกเด้อ
โดย
โดยโดยเดี๋ยวว่าซั่นสิมาถ่ายบริเวณรอบๆนี่ให้พ่อพี่น้องเบิ่งอีกก่อนเนาะ
โดย
โดยโดยนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าแสนสิพาพ่อพี่น้องเลาะเบิ่งบริเวณรอบๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดเรือนใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ว่าเพิ่นอันเป็นอ้ายของอันน้องผู้นี้แหละที่ฝากเงินมาให้เฮ็ดเรือนเพิ่นว่าเพิ่นนี่ตัวน้องเพิ่นฝากเงินฝากคำมาเฮ็ดเรือนให้แต่ว่าก็ยังบ่แล้วหรอกพ่อพี่น้องเอ้ยก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละเพิ่นก็ได้ก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิแล้วเนาะก็เตรียมก้อนบล็อกก้อนหยังไว้แม่นเบิดแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้โดยโดยนี่พ่อแม่พี่น้องอ่าเรือนหลังนี้เพิ่นก็ว่าไฟไหม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยได้ไปอยู่หั้นก่อนเนาะอืมโดยโดยพ่อพี่น้องเดี๋ยวว่าแสนสิขออนุญาตต่อคลิปอีกจักหน่อยเนาะได้ยินว่าน้องเพิ่นร้องเพลงเป็นพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิให้เพิ่นร้องเพลงสู่ฟังก่อนเนาะ
โดยโดย
ลองพร้อมกันเด้อบ่สองเด้อ
ร้องเพลงหยังเป็นอ่า
โดยโดย
บักเล่
ฮะ
เพลงหยัง
ก็ลอง
ลงมาเปียเขา
ลงมาเมียเขา
โดย
โอ้ลงมาเมียเขาเพิ่นว่าพ่อพี่น้องเอ้ย
ไม่ พี่ดังก็คือเสียงนี่คือต่อ
อื
เว้า
มโธ่เนาะใส่ลองมึงดูหา
โดย
อะลอง
น้อง
หลงหากงามงอนถึงห
ลองเล่ลองน้ำกัน
ูมาก่อนว่าเจ้ามีผัว
เอาม่วนๆเสียงดีๆ
ปากจิตปากใจโดยหากจนเมามัวคิดอยากถอนตัว
ลองเล่ลอง
คือสิบ่ทัน
มึงก็ลองได้อยู่หั่นลอง
ผู้ชาวมีผัวเหลียวเบิ่งวันใดบ่สวยลาวันหัวใจสะเทือนเสื่อนขาจนสั่นเมื่อเจ็มจันทร์ส่งสายตามา
เอาที่ดังๆ
อย่าเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสัวย่านถูกลูกปืนหัวผู้เป็นผัวบ่กล้าคิดสัวคือคิดเอาไว้หากบ่กล้าบอกได้แต่เจ็บซ้ำเอาไว้ในในจดหมายบางอ่อน
บ่มีข้อใดเอออะลองเล่ก็ลองนำกัน
บ่มีพ่อใดเป็นสู้ทางใจ
อ่านเพิ่นถ่ายเอามาส่งหาลอง
ก็ได้เบิกมา
ลองให้เพิ่นฟังนำ
หลงมักเมียเขาคันเว้าก็ย้านคนได้ยิน
จำต้องคืน
จำต้องกืนกิน
เพื่อ
เพื่อความเหงาบัดยามคิดฮอด
คิดไว้ในใจ
คิดไว้ในใจยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปก่อนได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบ่กล้าเสี่ยงย่านปีนต้นงิ้ว
หากคนไหน
ถ้าหากวันใด
หัว
ผัวเจ้าเปลี่ยนไปต้องห่างกันดาให้คิดเห็นคน
อ่ะลองเลย อยู่นอกสายตา
อยู่นอกสายตาสิขันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยเจ้าเฮ็ดสร้างโดยน้องเป็นแม่ฮ้าง
อ้ายบ่เชื่อ
อ้ายก็สิเอาหน่อย
อ้ายบ่ไปเว้า
อ้าย ว่าเคยเว้ายินดีฮักเฮาแม้นเจ้าเคยมีผัว
โอ้เนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ
โดยโดย้ อันนี้เราไม่ร้องเพลง
เสียงดีขนาดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ป้า
ไปประกาศใช้ดูได้อยู่
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กอ่าช่วงช่วงแรกนี่สิอ่าสิโอเคเนาะแต่ว่าช่วงอ่าตอนทอนปลายนี่สิแบบอ่าเพิ่นอาจใกล้แบบว่าสิจำบ่ได้จักหน่อยเนาะ
โดย โดยโดยขอโชคดีโชคดี
บ่แล้วอันผู้นั้นซอเด้คันผู้นั้นซออะไรผู้นี้อยากลง
<laughs> โอ
บอกบอกผู้นั้น้ไปซอผู้บอกน้ำก้น
ผู้นี้เพิ่นห้องห้องเป็นบ่ผู้นี้ห้องเป็นคือกันบ่จักอะ
เป็น
เป็นคือกันเนาะ
โดย
อ่ะลองให้เพิ่นฟังได้ลูกเต็ม
ว้าโธ่ลองอยู่ไผเสียงไผสิดีกว่ากัน
โอ้ไผสิม่วนกว่ากันนะลองดูอ่ะตั้งใจดีๆแล้ว
อดีตธุรกท่าน
อ๋อ
ลอง
เอออดีตธุรกท่าน
เดี๋ยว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 ให้ให้เปลี่ยน
โดยโดย
เอออาศัยบ่
เปลี่ยนผู้ที่ห้องก่อนว่าว่าไผสิเสียงดีกว่ากันเนาะ
เอออาศัยเสียงดีเพิ่นว่า
แน่แน่แน่
ไปสู่เลยลูกฟัง
เอ่ออ่ะลองดูฮะ
หลงฮั
เสียที่แต่ว่า
กงามงอน
เสียที่แต่ว่าล้มเนาะพอไปน้องเนาะ
ที่ฮู
ดังๆแน่อวยห้น้าไปหาเพิ่นเออ
มาก่อน ว่าเจ้ามีผัว ปักจิตปักใจฮักจนเมามัว คิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเหลียวเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวัลย์หัวใจสะเทือนแข้งขาจนสั่น เมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย้านคนเขาด่าว่าเฮามันชั่ว ย้านถูกลูกปืนของผู้เป็นผัว บ่กล้าคิดชั่วคือคิดเอาไว้ หากบ่กล้าบอกไว้แต่เก็บช้ำพังไว้ในใจจดหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่ผิดดอกนา
อ๋อ
หลงฮักเมียเขา คันเว้าแล้วย้านคนได้ยิน จำต้องกลืนกิน เมื่อความเหงา บัดยามคิดฮอด <coughs> คิดไว้ในใจยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบ ได้แค่คิดซื่อๆนั่นดอก บ่กล้าเสี่ยงย้านปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนไป ออกห่างกันดา ให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยเจ้าเฮ็ดสร้าง น้องเป็นแม่ฮ้าง อ้ายก็สิเอา เรื่องอดีตอ้ายบ่เคยเว้า ยินดีรับเอา แม้นเจ้าเคยมีผัว
โอเค
โอ้เนาะ
แต่ไกลมากเลยร้องเพลง
เก่ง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 เนาะคือในไหนอันนี้น่ะเป็นลูกแพทย์ว่าหรือว่าไดอันนี้น่ะ
บ่
บ่ได้แม่นเนาะอ๋อไอ้น้องกันซื่อๆโอ้โดยโดย
ไม่ร้องเพลงกับสิร้องให้ฟัง
<laughs> โดยโดย
อ้ายน้องกันซื่อๆจะปะ
กีตาร์ ร้องเพลงค่ะ
ฮะ
มันร้องเพลงค่ะ
มีอันนี้เพลงอันนี้ที่ห้องเป็นนี่
อันอดีตว่าการฟัง
เพลง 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 เพลงเดียวละ
เพลงเดียวอ่ะเจ้า
โดย
<laughs> เออเนาะพ่อพี่น้องถือว่าเก่งเก่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ฮ้องเพลงก็ได้พ่อพี่น้องก็ถือว่ามีความสามารถเฉพาะโตเนาะ
เลยโอ้ย
โดยโดย
ไปหลอก
อืมโดยโดยผู้นี้เสียงสิดีเนาะอ้ายเพิ่นสิเสียงดีกว่าพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องเพิ่นนี่อยากอ่าอ่าจะก็ดีไปคนละแบบเนาะ
เลย
โดยโดยอืมโอเคโอเคเนาะ
ไปไปโดดไปเพื่อนเปิดเพลงกับฟังเด้อ
โดย
อ่า
เสียง
อ่าเขาเข้าใจหลายเนาะ
โดย
อ่าอ่าอ่าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าแสงก็ได้สัมภาษณ์ถามเรื่องราวเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือลูกชายทั้งสองเพิ่นก็เกิดมาก็บ่เห็นหุ่งเลยพ่อพี่น้องเนาะก็เป็นมาตั้งแต่กำเนิดเพิ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็เกิดมาก็บ่เห็นหุ่งเลยก็คือตอนนี้ก็สิบกว่าปีแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะที่เพิ่นบ่เห็นหุ่งมาก็เป็นตาสงสารเพิ่นอยู่เนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็อาศัยอยู่กันสามคนก็คือลูกผัวเพิ่นก็ได้เสียไปแล้วเนาะก็คือตอนนี้เพิ่นก็อาศัยเลี้ยงลูกสองคนพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีลูกสี่คนนี่แหละแต่ว่าอ่าเพิ่นก็มีครอบมีครัวเพิ่นก็ไปหาเงินอยู่เมืองไทยพุ่นแหละเนาะก็คือตอนนี้เพิ่นก็อยู่สามคนพ่อพี่น้องเอ้ยก็ถ้าว่าท่านใดเนาะที่อยากจะช่วยเหลือเพิ่นก็ให้ติดต่อมาหาว่าแสนทางเฟซทาง ไลน์ ได้เนาะว่าแสนก็มาเห็นแล้วก็อ่าเป็นตาอีตนเพิ่นอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ว่าแสนก็จะเดินทางกลับแล้วเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขสุขคนเด้อสบายดี